ดูใบหน้าของท่านนายกอนุทินสิครับท่านผู้ชม หน้าของท่านเหมือนจระเข้หรือเปล่าครับท่านผู้ชม ที่กัมพูชาเขาแอบเซลวันนี้คือน้ำตาจระเข้เนี่ยท่านนายกอนุทินเนี่ยเป็นจระเข้ไหมหน้าเป็นจระเข้ไหม มันก็ไม่ใช่ใช่ไหมครับท่านผู้ชมครับ โอ้โหเรื่องนี้ครับท่านผู้ชม น้ำตาจระเข้เนี่ยหลายคนว่าทำไมถึงใช้คำว่าน้ำตาจระเข้ล่ะ น้ำตาจระเข้เนี่ยความหมาย ของคนที่นำมาใช้เนี่ยมันหมายถึงเป็นการดูถูกเหยียดหยามคนที่ เหมือนกับว่าแสร้งทำให้น้ำตาไหลออกมาครับไม่จริงใจคือหลั่งน้ำตาออกมาอย่างไม่จริงใจ หรือการแสร้งทำเป็นเศร้ากันด้วยเศร้า เศร้า ท่านนายกอนุทินแกล้งหรือเปล่าครับจะไม่ได้แกล้งนะ หรือเพื่อหลอกลวงผู้คนนี่เขาเรียกว่าน้ำตาจระเข้ครับท่านผู้ชม เพราะอะไรครับโดยมีที่มาจากความเชื่อโบราณที่ว่าจระเข้จะร้องไห้ขณะกินเหยื่อครับ นี่ครับท่านผู้ชม จระเข้เวลากินเหยื่อมันร้องไห้นะครับมันสงสารหรือเปล่า มันสงสารแต่มันเคี้ยวปั๊บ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 ครับผมร้องไห้ไปพลางครับ ทำให้เกิดการเปรียบเทียบกับพฤติกรรมของมนุษย์ครับที่เสแสร้งทำเป็นเสียใจเพื่อปกปิดความจริงครับท่านผู้ชม นี่ปกปิดความจริงหรือเปล่าล่ะ ท่านนายกอนุทินไปเยี่ยมทหารแล้วเนี่ยเกิดความรู้สึกขึ้นมา เห็นน้องทหารที่ขาขาดนอนอยู่บนเตียงนี่แหละ จะมาเสแสร้งให้น้ำตาไหลได้อย่างไรล่ะครับท่านผู้ชมโอ้โหไอ้คนที่มันแซวอย่างนี้มาดูถูกนายกรัฐมนตรีของเราอย่างนี้มันใช้ไม่ได้จริงๆครับท่านผู้ชมครับ นายกอนุทินไม่ยอมครับเมื่อเขมรเย้ยว่า นายกอนุทินเนี่ยบีบน้ำตาเป็นน้ำตาจระเข้ บอกว่าเจอจระเข้งับแล้วอย่าหางจุกตูดแล้วกัน <laughs> เข้ก็เข้ครับ นายกอนุทินบอกว่าเอาละเข้ก็เข้ แต่ถ้าเข้งับหัวครับแล้วว่าอย่าวิ่งจนหางจุกตูดนะ <laughs> เอากันที่ครับท่านผู้ชมของเราก็ใช้ได้เหมือนกันเลยครับนายกรัฐมนตรี